ซันสลินรูปร่างดีไม่ต้องอด น้ำหนักเรื่องที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ให้ความสำคัญ เพราะสาวๆทุกคนก็คงอยากจะมีรูปร่างที่ดี แต่คุณต้องอดทานสิ่งที่ชอบไปอีกนานเท่าไหร่ เพื่อควบคุมน้ำหนัก จนช่วงเวลาทานอาหารกลายเป็นความลำบาก เราขอให้คุณลืมคำว่าอด ต่อจากนี้คุณจะได้ทานในสิ่งที่ชอบ ด้วยซันสลิน เครื่องดื่มโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ที่จะทำให้รูปร่างของคุณผอมเพรียว หุ่นสวยโดยที่ไม่ต้องอดอาหาร ซันสลิน เครื่องดื่มโปรตีนเพื่อสุขภาพที่สกัดจากถั่วเหลือง แหล่งรวมของโปรตีน ซึ่งมีส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก โดยกระตุ้นฮอร์โมนเกรลินในกระเพาะอาหารทำให้รู้สึกหิวน้อยลง เป็นประโยชน์ต่อการควบคุมน้ำหนัก โดยที่ไม่ต้องอดอาหาร ซันสลินยังเป็นเครื่องดื่มที่เต็มไปด้วยประโยชน์มากมาย ทั้งโปรไบโอติก หรือแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ไฟเบอร์ที่ช่วยดักจับคอเลสเตอรอลกับไขมันในลำไส้ทำให้กระเพาะหิวน้อยลง วิตามิน B complex มีส่วนสำคัญในการบำรุงระบบประสาทต่างๆ ในร่างกาย ให้ทำงานได้ตามปกติ ให้พลังงาน ลดความเครียด นอนไม่หลับ แก้อาการท้องผูก โรคกระเพาะ หงุดหงิด และฉุนเฉียวได้ง่าย เส้นใยจากข้าวโพด ช่วยให้ร่างกายขับของเสียได้ง่ายขึ้น เวย์โปรตีน แหล่งโปรตีนที่มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการดูดซึมและย่อยอาหาร ฟรุกโตส น้ำตาลจากผลไม้ที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายดีกว่าน้ำตาลทั่วไป ซันสลิน เครื่องดื่มโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ดื่มง่ายเหมือนอาหารเสริม ให้ผลเร็วเหมือนยาลดน้ำหนัก ไม่เกิด yo-yo effect ตามมา ยิ่งดื่มยิ่งดีต่อสุขภาพ เพียงคุณดื่มซันสลินเป็นประจำทุกวัน ครั้งละ 1-2 ซอง ก่อนอาหารเช้าเย็น ช่วยลดความอยากอาหารทำให้คุณไม่รู้สึกหิว และมีรูปร่างที่ผอมเพรียว หุ่นสวยตามมา นอกจากผลลัพธ์รูปร่างที่ดีขึ้นแล้ว คุณจะรู้สึกได้ถึงสุขภาพโดยรวมที่แข็งแรงขึ้น เพราะซันสลินยังช่วยบำรุงและซ่อมแซมเซลล์สมอง พัฒนาระบบประสาททำให้ความจำดีขึ้น ป้องกันโรคแทรกซ้อนที่อาจเกิดจากการหดตัวของสมองในคนชรา ลดอาการหลงลืม ความจำเสื่อม ช่วยถนอมผิวพรรณให้สดใส เปล่งปลั่ง ป้องกันความเครียดทำให้จิตใจสดชื่น ซันสลิน เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่คุณวางใจได้ เพราะผลิตจากธรรมชาติ 100% และได้มาตรฐานด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัย พร้อมได้รับสิทธิบัตรใน 13 ประเทศ แค่ดื่มซันสลินเป็นประจำ คุณก็ไม่ต้องทรมานกับการอดอาหาร แถมยังได้สุขภาพที่ดีตามมา สนใจเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพซันสลิน สั่งซื้อได้ที่เบอร์ ซันสลิน 1 กล่องมี 10 ซอง ราคาเพียง 690 บาท พร้อมโปรโมชั่นให้ทุกท่านที่สั่งซันสลิน 4 กล่อง รับฟรีอีก 1 กล่อง โทรเลย สั่งซันสลิน เครื่องดื่มโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ดื่มเพื่อหุ่นสวย รูปร่างดีไม่ต้องอด